ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Aom yeonna Channel นะคะก็วันนี้เราสอบกลางภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่กันไปทำขนมนะคะ ก็บ้านพี่ก็ไม่ไกลมากนะคะ ก็ สอบเสร็จแล้วเราจะไปทำขนมกัน ก็อ่ะ ไปดูกันค่ะ ไป ค่ะทุกคน여기는ห้องครัวกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ ก็คือเราจะชอบมาทำขนมที่นี่ใน วันเกือบๆทุกวันเสาร์นะคะ นี่ก็จะเป็นเตาอบที่เรามีนะคะ อันนี้เราซื้อมาไม่ถึงพันเนาะก็เป็นเตาอบเล็กๆนะคะ ไว้ทำขนมกินเล่นๆอีไปเริ่มทำกันเลย
ทีนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วงพากย์เสียงกันนะคะทุกคน และนี่จะเป็นขั้นตอนที่เราชอบมากที่สุดก็คือขั้นตอนการคนเนยนะคะ วิธีการทำบลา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 มันอาจจะดูแบบว่าลัดๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนิดนึงนะคะ ก็ อันนี้เราทำเป็นคุกกี้สอดไส้นูเทลล่านะคะสไตล์แบบ soft cookie แหละ อันนี้ลองทำก่อนนะคะ เป็น4ชิ้นแล้วก็เข้าอบนะคะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ก็จะได้ไส้นะคะ อันนี้เราก็ลองชิมดู ก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็อร่อย หรือว่ามันอร่อยที่นูเทลล่ากันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็แพ็คใส่ถุงนะคะ เอาให้พี่ชายค่ะ ไม่รู้จะขายให้ใครก็ขายให้พี่เรานะคะ <laughs> ก็จะได้ออกมาเป็นถุงน่ารักแบบนี้จ้าจัน แล้วทุกคนเคยเป็นเหมือนเราไหมแบบว่าเราจะชอบดูพวกคาเฟ่บล็อกอะแล้วชอบดูเวลาเขาแพ็คหรือพับซอง แล้วมันก็จะมีเสียงที่ดังกรุบกรับกรุบกรับมันเป็นเสียงที่แบบให้ความฟินยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้พิมพ์วิวของเรานะคะ นี่ มันจะเป็นลายเหมือนลายก้นหอยเนาะ นี่ก็สวยอยู่นะทุกคนอันนี้คือที่เราหั่นไม่สวยนะคะ ก็จะแยกออกนะคะ ก็ใช้เตาอบเช่นเคย แล้วก็ดื่มน้ำขณะรอน้องสุกนะคะทุกคน ทีนี้น้องสุกแล้วมาดูหน้าตากันค่ะทุกคนน้องจะเป็นหน้าตายังไง ก็ใหญ่กว่าตอนที่เราเอาเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันขึ้นฟูด้วยเนาะทีนี้เราก็มาพักไว้ในตะแกรงนะคะ พอมันเย็นแล้วเราก็เอามาแพ็คใส่ถุงเช่นเดิมค่ะทุกคน และนี่ก็คือที่เราแพ็คไว้ทั้งหมดนะคะ นี่แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม เป็นขั้นตอนที่เรารู้สึกสนุกมากเลยทุกคน ถ้าแบบว่ามีคนสั่งให้เราทำเยอะแบบนี้ก็คงจะดีอะเนอะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งลองทำนะคะ ก็เป็นแบบนี้ จริงๆและก็อันนี้ด้วย นี่นะคะ ความภูมิใจของเราค่ะ <laughs> และทุกคนคะหลังจากที่เราทำขนมเสร็จนะคะ เราก็เจอเพื่อนบ้าน มาทักทายด้วย น่ารักจริงเลย ค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ room tour ของเรานะคะตึ๊ดๆๆค่ะ ก็เรายังไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรมากมายนะทุกคน แต่ว่าเรามีโซนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูนี่ อันนี้เป็นการ์ดพี่เบจากบัมอะไรนะบัมดอมดำอันนี้เราซื้อตอนไปเที่ยวเกาหลี ได้การ์ดเมนตัวเองด้วยดีใจแรกๆว่าจะขายนะคะ แต่ก็ ไม่ขายดีกว่าเสียดายนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเสียดายขึ้นมาขี้เกียจไปตามซื้ออะแล้วก็ราคามันก็น่าจะขึ้นด้วยนี่ก็จะเป็นกรอบรูปพี่เทยุง แล้วก็อันนี้เป็นกล้องโพลารอยด์ของเรา แล้วก็อัลบั้มต่างๆ ที่เราซื้อเราก็จะมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ ห้องของเราก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ ว่าจะซื้อแต่ก็ <gasps> ซื้อการ์ดไปซะเยอะเลย <laughs> และข้างหลังนี่ก็เป็นเสื้อผ้าตอนที่เราไปอยู่หอนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า หนังสือเรียนตั้งแต่ตอนปีหนึ่งอะตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโป๊ส มีโป๊สต้องอย่างแล้วก็โป๊สวินวิน อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของเรา มีกีตาร์ตัวน้อยด้วย แล้วก็มีเป็นน้องปิ้งฉีลินแห่งมิตรภาพพึงโย ของเรานะคะ เอาล่ะทุกคน ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ ความมืดนี้นะคะ เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงนี้ดีกว่า <coughs> If you like me, oh, let me just say yes, yes, yeah, and I'll be your girlfriend, you'll be my boyfriend. Good ค่ะทุกคนสำหรับบล็อกของเราวันนี้นะคะ ใน1วันที่เต็มๆมั้งนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวทุกคนก็อาจจะเบื่อได้นะคะ ก็ขอบคุณที่มาดูกันนะคะ ก็ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อันยอง ไว้เจอกันใหม่ บุยบุย